ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading Channel นะคะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีชาวราศีมีนและลัคนามีนทุกท่านค่ะ วิดีโอนี้ผู้อ่านตั้งใจมาทำเกี่ยวกับความรักคนโสดในครึ่งปีหลังนะคะ ว่าครึ่งปีหลังเนี้ยชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูกัน ไพ่ใบแรกก็บ่งบอกเลยว่าชาวราศีมีนเนี่ยนะคะ ตัวคุณเองปีนี้นะคะ ชาวราศีมีนคุณเปล่งประกายมากนะคะ คุณได้ไพ่เดอะซัน นะคะ การที่ตัวคุณเองเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีออร่าในตัว เป็นคนที่มีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้าม เป็นคนมีเสน่ห์เก่งทุกด้าน เป็นคนที่ทำให้ใครหลายๆ คนต้องยอมรับ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย ไพ่ทับตัวยังไม่ได้9เหรียญอีก คือเป็นคนเก่ง เก่งร้อยแปดพันเก้า เก่งรอบด้าน มีเสน่ห์รอบด้าน เป็นที่อาจจะเป็นแม้กระทั่งแรงดึงดูดใจ แรงบันดาลใจนะคะ ให้กับคนรอบข้าง ให้กับครอบครัว หรือให้กับคนที่คุณรักเนี่ย เขาปลื้มคุณมากๆ คุณจะเจอคนที่เขามาปลื้มมาหลงไหล เขาจะชื่นชอบชาวราศีมีนมากๆ คุณเป็นคนเก่งนะคะ เดอะซันนี่คือคนที่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนนะคะ ผู้อ่านมองว่าปีนี้หรือครึ่งปีเนี่ย ครึ่งปีหลังเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นคนโสดนะคะ ผู้อ่านมองว่าชาวราศีมีนเป็นคนเก่ง และโชคกำลังมา โชคกำลังเดินทางมาหาชาวราศีมีน ก่อนสิ้นปีหลังนี้คุณกำลังจะได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ ถ้าไม่ใช่สัตว์สองเท้า หรือคนรักคนถูกใจก็ต้องเป็นได้ทรัพย์สิน โชคลาภอย่างอื่นมาแน่นอนนะคะ คุณอาจจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ ได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้เจอคนใหม่ๆ ได้เจอความรักใหม่ๆ ได้เจออะไรดีๆ เยอะเลย นะคะ เตรียมตัวประสบความสำเร็จ เตรียมตัวมีความสุข เตรียมตัวที่จะได้รับพรแห่งโชคลาภของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลย นะคะ ไพ่ตรงนี้บ่งบอกถึงหนึ่งละคนที่มาดูผู้อ่าน คุณจะต้องเป็นคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว มีลูกติด หรือหย่าร้าง แบบอาจจะเคยผิดหวัง เคยโดนเท อยู่คนเดียวมานาน บางคนเพิ่งหย่าร้าง บางคนเพิ่งเลิกรา นะคะ แต่จะบอกว่าถึงแม้กระนั้นก็เถอะ ชาวราศีมีน คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบ คือมีเสน่ห์เอามากๆอ่ะนะคะ ผู้อ่านมองว่า คนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ย ต้องมาชื่นชอบมาหลงไหลชาวราศีมีนเอามากๆเลย ปกติแล้วชาวราศีมีนแค่อยู่เฉยๆเนี่ย ก็หน้าตาดีหล่อเหลา ดูดีอยู่แล้ว พอมาครึ่งปีหลังนี้บอกเลยว่าออร่าจับสุดๆนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ยิ่งคุณเลี้ยงลูกเอง พาลูกไปโน่นมานี่ แล้วแบบพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วบอกเลยว่าโหยเป็น daddy เป็นมามีที่มีเสน่ห์เอามากๆนะคะ ไม่ได้หมายความว่าคนที่โสดไม่มีลูกก็ไม่มีเสน่ห์นะ มีค่ะ มีเลยดูสิ ไพ่ของคุณเนี่ยคือแบบว่าทำให้คนอื่นลุ่มหลงมัวเมาแบบคิดถึงคุณทุกวันได้เลยนะ หัวกระไดชาวราศีมีนนี่ไม่แห้งอยู่แล้ว และแถมจะมีคนอาจจะต้องมีใครเข้ามา offer มาเสนอนะคะ ขอดูแลขอแบบอุปการะคุณขอเลี้ยงดูนะคะ บอกเลยหรือถ้าเป็นผู้ชายก็จะต้องเจอพวกแบบ แม่บุญทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าหรือเจอแบบว่า นารีอุปถัมภ์นะคะ ที่เขาเรียกกันเนี่ยการเงินแบบคือชาวราศีมีนคุณเด่นมากอะผู้อ่านเลยมองว่าตัวคุณเนี่ยปลายปีเนี่ยอะไรหลายๆอย่างคือมันเปลี่ยนไปเยอะดีแน่นอนนะคะ คือความสำเร็จความรุ่งเรืองคนดีๆ การเงินดีๆ หลายๆอย่างคือเข้ามาเยอะมากผู้อ่านมองว่าคุณจะเจอสายเปย์คุณจะเจอคนเปย์คุณจะเจอนารีอุปถัมภ์คุณจะเจอหนุ่มแบบเปย์ไม่อั้นเปย์ไม่ยั้งเปย์ไม่หยุดคือแบบสุดๆอะจริงๆนะคะ ดูสิดวงของคุณน่ะ ดวงเข้าขาขึ้นน่ะไม่ใคร ก็ฉุดไม่อยู่ เอ๊ะ ไฟ เริ่มตกเดี๋ยวนะคะเพื่อนๆ เพราะอะไร นะคะ อาจจะ แสบตานิดนึงนะคะ ก็แบบคือดวงคนขาขึ้นน่ะ ทีนี้เรามาดูกัน ชาวราศีกรกฎนะ คุณมีส่วนได้เกี่ยวข้อง นะคะ มีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวราศีกรกฎแน่นอนแหละ แล้วก็ชาวธาตุดิน นะคะ คนวันอาทิตย์อย่างเงี้ย ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ เกี่ยวข้องชาวราศีมังกร ธาตุดิน ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ดินน้ำ นะคะ เด่นมาก นะคะ แล้วคนนี้จะบอกว่ามาจากต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างศาสนา ต่างชาติ ต่างศาสนา อาจจะเป็นคนใกล้ตัวที่คุณคุยอยู่แล้ว มองไว้เลยค่ะ คนที่คุณเล็งอาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้นะคะ คนที่คุณเคยคุยด้วยอยู่แล้ว คนที่คุณเคย ไปไหนมาไหนด้วยหรือเปล่า หรือคนที่คุณอยู่ใกล้ตัว อยู่ใกล้ที่ทำงานหรือเปล่า หรือ พูดตามตรงนะ ถ้าไม่ได้มองแบบ ไอ้นั่นหน่อยอ่ะ เจ้านายคุณหรือเปล่า นะคะ ผู้ใหญ่อ่ะ ผู้ใหญ่แน่นอน ผู้ใหญ่ใกล้ตัว เจ้านาย นะคะ เจ้านายคุณอาจจะชอบ แต่เอาจริงๆนะ ต้องระวังคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือชาวราศีมีนเนี่ยต้องมีเจ้าของแล้ว แต่อาจจะไปเจอคนที่ถูกใจนะ เป็นไปได้เช่นกัน ทีนี้เรามาดูว่าความรักครั้งนี้ของชาวราศีมีนน่ะ จะสมหวังไหม คุณเป็น ถ้าเอาจริงๆนะ คุณเป็นคู่แท้คู่ประถมนะ แต่ถามว่าคู่แท้อุปถัมภ์เพื่อนๆใช่ไหมว่าบางทีอะเรามาผิดที่ผิดเวลา เรามาไม่ยังไม่ใช่เวลาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่ของเรา มันจะยังไม่เป็นของเรา มันจะยังเป็นของคนอื่น แต่เรามีความสุขได้แค่ทางใจ ได้แค่แบบมอง ได้แค่ลุ่มหลงเขา อย่างเงี้ย มันเป็นแบบนี้ ทีนี้เรามาดูกัน ใช่ไหม เอาคุณพระขอใบสุดท้ายละกัน ค่ะเพื่อนๆคะ บอกได้อย่างเดียวเลยคือ เขารักเขาฝันถึงเพื่อนๆชาวราศีมีนมีคนรักมีคนฝันถึงมีคนอยากเป็นคู่ครองมีคนอยากหมายปองชาวราศีมีน มีใครบางคนคิด18บวกกับชาวราศีมีนมีใครบางคน มองทะลุสรีระชาวราศีมีนมองไม่กระทั่งในเรื่อง บอกเลยนะคะคู่ครองเรื่องบนเตียงเรื่องอย่างว่ามีแน่นอน เป็นได้ทั้งต่างชาติที่เป็นคนจีน ญี่ปุ่นเกาหลีเป็นได้ทั้งชาวอาหรับ ชาวคนไทยหรือ คนเอเชียที่ไปอยู่ต่างประเทศนานๆนะคะอาจจะ 10-20 ปีขึ้นไปนะคะเรามาดูในเรื่องของการเงินของเขาไม่ต้องถามหาแล้วแหละการเงินแบบ9เหรียญ6เหรียญราชาเหรียญแถม The Sun มาขนาดนี้นะคะ The Sun เป็นเจ้าตัวถ้าผู้อ่านมองว่าถ้าชาว อะไรได้มาโอ้ my god 10เหรียญ ถ้าเจ้าตัวชาวราศีมีนไม่ใช่เป็นคนที่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอยู่แล้วก็ต้องคุณก็ต้องได้แฟนคนที่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเหมือนกันกับคุณ นะ เนี่ยมาเลยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วการเงินชาวราศีมีนชาวราศีมีนเตรียมตัวรวยเป็นเศรษฐีได้เลยไม่ว่าจะเป็นจากตัวคุณเองจากคนรักนะคะ แต่มีอย่างหนึ่งนะชาวราศีมีนถ้าคุณไม่ได้ไปตกหลุมรักคนที่เขามีเจ้าของแล้วก็ต้อง ชาวส่องมาตกหลุมรักชาวราศีมีนที่มีเจ้าของแล้วแล้วคนนี้เป็นคนที่แฟนเขาหึงด้วย จะต้องระวังคนที่มีเจ้าของแล้วมาเกี่ยวข้องคุณอาจจะกลายเป็นมือที่3เขานะคนโสดจะต้องระวัง นะคะก่อนจะคบหาดูใจก่อนจะไปชอบใจเขาก่อนจะไปชอบพอถูกใจเขาให้ศึกษาประวัติเขาดีๆว่าเขามีเจ้าของเขาเคลียร์ความสัมพันธ์เขาหรือยังเขาจบความสัมพันธ์เขาหรือยังบางทีคนนี้เขารวยมากค่ะเขาไม่ได้สนว่าเขามีครอบครัวหรือมีใครแล้วแต่เพียงแค่ว่าเขาอยากมีความสุขบนเขาเรียกว่าบน ในสิ่งที่เขามีอยู่แล้วเขาแค่อยากมีความสุข เหมือนเขาแบบอยากมีใครสักคนในชีวิตเพิ่มขึ้นมาน่ะอยากดูแล คือเงินเยอะ เงินเยอะอยากดูแลอยากเปย์อยากให้ทั้งนารีอุปถัมภ์ก็มาทั้งคนที่อยาก เปย์ก็มี อาจจะเป็นทั้งชาวราศีมีนเองที่อาจไปเปย์เขาหรืออาจจะเป็นคนที่ชาวส่องนี่แหละมาเปย์ชาวราศีมีนนะคะเป็นไปได้สูงเลย ใจดีด้วยนะ คุณจะเจอคนที่ใจดีมากๆ <laughs> คือแบบว่า คือ คุณมีเกณฑ์ที่ได้เจอคนที่แบบ คือใจป๋าใจปั้มคือแบบ เป็นถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นคนที่แบบคือแม่บุญทุ่มพ่อบุญทุ่ม นะคะใจดี friendly คือให้พร้อมให้และเป็นคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ทำงานเก่งคุณพระชาวราศีมีน คุณเจอคนที่แบบสุดยอดสุดยอดมากเรามาดูกันลักษณะของเขา เป็นใครได้บ้าง กรกฎมาแล้วมังกรมาแล้วธาตุดินมาแล้ว ธาตุดินมาแล้ว ธาตุดินก็ มังกรพฤษภกัน ราศีกรกฎก็เป็นธาตุน้ำของตัวคุณเองก็ด้วยมีนนะแล้วก็พิจิกนะมีเกณฑ์ได้เจอเรามาดูลักษณะของเขากัน เพื่อนๆคะเขามีครอบครัวแล้วอะ แต่ว่าชีวิตเขาไม่มีความสุขเขาหาความรักไม่ได้เขามองหาคนอื่น คอมเมนต์บอกผู้อ่านได้เลยนะคะใช่ไม่ใช่ คนนี้มีครอบครัวแล้ว ไม่งั้นก็ชาวราศีมีนมีครอบครัวแล้วแต่หาความสุขในชีวิตไม่เจอหาความสุขในชีวิตไม่ได้ใครบางคนแต่งเติมความรู้สึกให้เขาไม่ได้เขามองหาทางออกเขามองหาทางอื่นเขาอยากเดินทางออกจากจุดเดิมๆนะคะThe Star 8ถ้วยเขาเบื่อความรักเขาหันหลังให้กับความรักเขามองหาคนที่ใช่ ถ้าไม่ใช่ชาวราศีมีนมองหาคนที่ใช่ก็คนที่กำลังจะเข้ามาหาชาวราศีมีนนี่แหละกำลังมองหาคนที่ใช่ ชาวราศีมีนอาจจะได้เจอชาวธาตุดิน ธาตุเดียวกับคุณก็เป็นไปได้ธาตุน้ำ นะคะเจอชาว พฤษภธาตุดินมังกรธาตุดินกันธาตุดิน นะคะมีสิทธิ์เป็นไปได้สูงมากๆชาวราศีกุม มีใครบางคนเบื่อ ความรักไม่ราศีมีนก็คนรักของคุณ เป็นคนไม่ใช่คนถิ่นเดียวกันกับคุณด้วยนะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอจากการที่คุณมาทำโปรเจกต์ต่างจังหวัดคุณมาทำโปรเจกต์ที่อื่นคุณมาทำโปรเจกต์ที่ ถิ่นเดียวกับคนคนนั้นอยู่และคุณมีโอกาสได้ต้องได้เจอกันได้โคจรมาเจอกันจากการเดินทาง จากการพบกันจากการทำงานที่อยู่ที่พักชั่วคราว ที่อยู่ที่พักชั่วคราวการมาซื้อที่อยู่ชั่วคราวเช่าอะไรชั่วคราวมีเกณฑ์เป็นไปได้ แล้วคุณทั้งคู่อาจจะต้อง คิดมากอยู่นะในเรื่องนี้เพื่อนๆมันมี ในบางสิ่งมาเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้อ่านอยากให้คุณระวังคือในเรื่องของความเสียใจ อาจจะต้องเผื่อใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งละอย่างที่ผู้อ่านบอกในเรื่องของการมีเจ้าของอยู่แล้วการที่ถึงแม้ตัวเขาเองจะไม่ได้ happy ในชีวิตของเขาก็เถอะแต่ก็คือ ถ้าจะให้ดีคือรอให้ความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยจบไปก่อนดีไหมนะคะเพราะเนี่ย มันมีในเรื่องราวของคู่ครองคนรักเข้ามาเกี่ยวข้องผู้อ่านมองว่าถามว่าชาวราศีมีนมีเกณฑ์จะได้เจอคู่แท้ไหมมีคู่แท้ของคุณมีนะ มีแน่นอน ไพ่เดอะซันขึ้นขนาดนี้แต่อาจจะเขาเรียกว่าเพื่อนๆมันยังไม่ถูกที่ ไม่ถูกเวลา มันจะต้องมีการให้โอกาสซึ่งกันและกันอ่ะมันจะต้องมีโอกาสให้โอกาสซึ่งกันและกันรอให้เขาจบความสัมพันธ์ตรงนั้นหรือไม่อย่างนั้นเลยคือถ้าคุณไม่รอถ้าคุณมองว่ารักเขามากๆหลงเขามากๆคือแบบชีวิตนี้คือพบใครไม่ได้แล้วรักใครไม่ได้อีกแล้ว ไม่ได้สนว่าเขามีครอบครัวหรือเปล่าบอกเลยว่าเพื่อนๆมีสิทธิ์ที่จะได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนมีครอบครัวนะและคนนี้เขาก็เหมือนแบบ คือเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆเซเยสอ่ะเขากล้ามาเขาพร้อมมา เขาพร้อมดูแล ขอแค่ให้คนชาวซองหรือชาวราศีมีนเนี่ย say yes แล้วคนนี้บอกเลยว่า แรงหึงของครอบครัวเขามีนะ เอ๊ะทำไม แต่ว่า ถามว่าโอกาสที่เพื่อนๆจะได้ครอบครองเขาแบบเจ มีนะ เขามีสิทธิ์ที่จะเป็นม่ายวันหนึ่งนะ ไม่ชาวราศีมีนก็คนรักของคุณมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นพ่อม่ายแม่ใบ้ในวันใดวันหนึ่ง คุณรอเขาได้ไหม Temperance Oh my god Judgment ค่ะเพื่อนๆ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กันแต่ ระวังในเรื่องของ18บวกนะ เร็วๆนี้ สิ่งที่ชาวราศีมีนจะทำได้คือหักห้ามใจ เพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะไปอย่างเร็วมากๆเจอกันรักกันชอบกันและก็มีการนัดเจอกัน มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นเกิดขึ้นมีความรักความผูกพันเกิดขึ้นมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นจะทำให้คุณทั้งคู่ตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ลุ่มหลงมัวเมาในความรักถามว่าโอกาสตรงนี้จะเป็นไปในทางที่ดีได้ไหมได้ที่ผู้อ่านเคยบอกคุณรอเขาได้ไหม เขาไม่ได้มีความสุขกับความรัก เขารอคนอื่นมาเติมเต็มชีวิตของเขา และชีวิตเขาเดินทางตลอดด้วย ชีวิตของเขาเดินทางตลอดด้วยเพราะฉะนั้น มันก็ไม่แปลกเพราะเขาไม่ได้อยู่ใกล้ครอบครัวเนี่ยค่ะ ชีวิตแต่งงานชีวิตมีครอบครัวแต่ทำตัวเหมือนโสด นะคะและตัวชาวราศีมีนก็เปล่งประกายมาก ออร่าจับมากๆมีเสน่ห์ทุกอย่าง ทำให้คนที่เขา คือชอบคุณอยู่แล้วอ่ะคือยิ่งหลงเสน่ห์คุณไปใหญ่ หนึ่งออร่าของคุณบางคนขับรถหรูบางคนมีบ้านหรูๆบางคนแต่งตัวดีมากหล่อเอาการเลยหล่อเหลาเอาการสวยมีเสน่ห์เลยล่ะค่ะชาวราศีมีน สูง หรืออาจจะเป็นรูปร่างกระทัดรัดแต่งตัวดูดีผูกไทใส่สูทหรือใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงแบบ casual แล้วแบบดูดีอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงก็แต่งตัวดูดีอย่างเงี้ยต้องบอกเลยว่าคุณได้เจอคนที่แบบว่า อาจจะงงหัวไม่ขึ้นเลยรักคนนี้ชอบคนนี้ มากๆรอให้ถูกที่ถูกเวลานะคะใช่แน่นอนอนาคต แต่ว่าให้รอนิดนึงยับยั้งใจนิดนึงค่ะคุณจะเจอคนที่ใช่ และเขาจะเป็นคนนั้นให้คุณได้แน่นอนค่ะเพื่อนๆหวังว่าวันนี้คงถูกใจเพื่อนๆชาวราศีมีนไม่มากก็น้อยฝากกดติดตามกด Subscribe กับผู้อ่านและเรามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ